คู่มือสูงวัย ใช้สื่อออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ ตอน แนะนำแอปพลิเคชันแสนดีที่สูงวัยควรใช้งาน ในวันที่ทุกอย่างง่ายแค่ปลายนิ้ว สมาร์ทโฟนเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวัน ทุกๆคนแทบจะมีสมาร์ทโฟนติดตัวกันตลอดเวลา นอกจากจะเอาไว้ใช้แชทพูดคุยแล้ว ยังสามารถใช้แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตประจำวันกันสะดวกสบายมากขึ้น วันนี้จะมาแนะนำ สี่ แอปพลิเคชันสำหรับสูงวัยอย่างพวกเรา หนึ่ง RDU รู้เรื่องยา แอปพลิเคชันนี้จะช่วยให้ผู้สูงอายุและผู้ป่วยเข้าถึงข้อมูลยาที่ได้รับมาจากโรงพยาบาลต่างๆ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้มีข้อมูลยามากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายการ วิธีใช้ก็คือ สแกน คิว อาร์ Code บนซองยาที่กำลังใช้ นอกจากนี้ยังสามารถบันทึกข้อมูลของผู้ป่วย ไว้เป็นประวัติสุขภาพได้อีกด้วยนะ สอง Raksa ถ้าป่วยให้ทัก แอป Raksa สามารถคุยกับคุณหมอได้ และยังให้คำปรึกษาทางการแพทย์ฟรีอีกด้วย โดยในตัวแอปพลิเคชันนี้จะมีคุณหมอมากมายหลากหลายสาขาวิชามาคุยกับเราด้วยนะ สาม Fast Track ทางด่วนชีวิตเรียกรถพยาบาล หากมีอาการฉุกเฉิน แอปนี้จะช่วยผู้ป่วยไปถึงมือหมอได้อย่างรวดเร็ว และรักษาได้ทันเวลา สี่ Police i lert u แจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย แจ้งเบาะแสถึงตำรวจผ่านสมาร์ทโฟน เกิดเหตุฉุกเฉิน จะแจ้งเหตุร้ายทาง หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็มีอุปสรรคในเรื่องคู่สายเต็ม ต้องเสียเวลารอ หรือต้องเดินเรื่องถึงที่สน.แต่คุณสามารถแจ้งเหตุด่วน เหตุร้าย แจ้งเบาะแสถึงตำรวจได้อย่างฉับไว ครบถ้วน ผ่านทางแอปพลิเคชัน Police i lert u บน iOS และ Android ได้เลย สูงวัย ทันสมัย ใช้สื่อออนไลน์อย่างปลอดภัย